แองจี้ ขอพูดบ้าง หลังโดนบุ๋มปนัดดาจวกยับ แถมลั่นไม่ชอบคนโกหกจากกรณีบุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ออกมาเปิดใจหลังแองจี้ได้เปิดประเด็นสองดาราสาวท้องใกล้คลอด แม่บุ๋มก็ตกเป็นคนในข่าวนั้นที่ถูกจับตามองและสงสัย หลังจากที่แม่บุ๋มรู้ประเด็นนี้ก็ต่อสายตรงหาแองจี้ทันที โดยแม่เปิดใจไว้ว่าแองจี้บอกว่าไม่มีใครบอกหนู แต่เห็นหน้าท้องแม่ในรายการศึก สิบสอง ราศีเลยมองออกว่าแม่ท้อง น่าจะคลอดก่อนไอซ์ อภิษฎา และรถเมย์ คะนึงนิจด้วยซ้ำ ซึ่งสิ่งที่เราไม่ชอบเลยทำไมต้องโกหก เก่งเกินไปหรือเปล่า ซึ่งคำพูดที่เราคุยกับแองจี้ก็ไปอยู่ในเพจ เจ๊มอย ซึ่งช่างแต่งหน้าคนนั้นมาจับท้อง แล้วตะโกนว่าท้องแต่ไม่ควรไปบอกว่าสไตลิสต์ ไม่ได้ซีเรียสแต่ไม่ชอบที่โกหกซ้ำ ล่าสุด แองจี้ได้เปิดใจถึงประเด็นข้างต้นผ่านรายการข่าวใส่ไข่ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบห้า โดยบอกว่า คือวันนั้นเนี่ยการทำงานของหนูเนี่ย ปกติอาหนูจะเล่าอยู่แล้วว่าขอบเขตอยู่ไหนในการนำเสนอข่าว วันนั้นก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร แม้แต่อักษรย่อก็ไม่ได้ให้ มันกว้างมากจนคนเอาไปเดาต่างๆนานาลงเพจนั้นเพจนี้ก็ไม่รู้ หนูก็จบตรงนั้น การทำงานของหนูพูดแค่ตรงนั้นไม่ได้เอาไปพูดต่อด้วย หลังจากนั้นคนก็เดากันก็สุดแล้วแต่แล้ว ไม่สามารถคุมใครได้แล้ว เรายังมีขอบเขตอยู่ พี่มด ขยี้ข่าวหลังรายการหนูยังไม่บอก ใครจะโทรมาหลังไมค์ก็คือหลังไมค์ไม่มีเอามาพูดต่อ เอาเป็นว่าพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเราเห็นมาเยอะคนท้องหรืออะไร ก็รู้การท้องเป็นยังไง ก็ยินดีกับทุกท่านที่ท้อง แสดงความยินดีกับคุณแม่ทุกท่านที่มีน้องทุกอย่างก็จบลงตรงนี้ค่ะ เดินหน้านะคะ Move on ค่ะ